ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วนะคะ ที่เราอยู่ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 19 จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งวันที่ 2 นี้นะคะ เราก็จะมาทำกิมจินะคะ ซึ่งเป็นวิธีการถนอมอาหารนะคะของเกาหลีนะคะ
สวัสดีเจ้า ขอแนะนำตั๋วนะเจ้าว่าปี้จื้อแต๊ปี้ทิวาวรรณ ชัยวงศ์เนาะ จื้อเล่นอันปี้ปุ๊กเจ้า พอดีก็มีความในใจ๋อยากมีร้านอาหารเล็กๆ เจ้า เป๋นของตั๋วเอง แต่ก็ได้ทำขึ้นมาแล้วเจ้า แล้วก็ตั้งใจ๋ไปเรียนเนาะ คือจุดประสงค์ตี้ไอ้ไปเรียนนี่ก็เพราะว่าจะได้นำความรู้ได้มาประยุกต์เมนูในอาหารในร้านเจ้า เป๋นก๋านจัดอาหารหื้อน่าดูน่ากิ๋น แล้วก็ทำขนมหวาน เช่นเครปเย็น เพื่อขายคู่กับขนมจีนเนาะ ตี้มีรสชาติบางครั้งเผ็ดพ่องเนี่ยเจ้า ก็เลยอยากจะหื้ออันได้ลิ้มรสละมุนลิ้นตบท้ายด้วยความเผ็ด หื้อมันเป๋นความเย็นตี้อร่อยเนาะเจ้า แล้วก็พอดีได้นำสูตรอาหารมาเยอะเลยเจ้า มาใจ๊ในชีวิตประจ๋ำวันและในครอบครัว
การที่ได้ไปเรียนจากสถาบัน คือพอเมื่อก่อนเนี่ย ก่อนที่จะมีโควิดขึ้นมาเนี่ย ทางครอบครัวก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านการท่องเที่ยว ซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่ทำก็เป็นพวกญี่ปุ่น พอโควิดมาปุ๊บ ญี่ปุ่นไม่มาแล้ว พอไม่มาแล้วเราก็ต้องหาวิธีว่าเราจะทำอะไรยังไง ก็ได้เพื่อนแนะนำว่ามีการอบรมจากสถาบัน ก็เลยเข้าไป แล้วก็ปรากฏว่าอยู่ในช่วงอายุที่ได้รับการตอบรับพอดี ก็เลยตรงนี้ก็เลยเอามาเพื่อที่จะมาปรับ แล้วก็เราก็จะต้องเริ่มอาชีพใหม่ในการ ฝึกฝนตัวเองจากสถาบันนี่แหละค่ะ จากการถ่ายรูป จากการทำอาหาร จากเชฟที่สอนทริคเล็กๆ น้อยๆ ในการทำอาหาร ซึ่งเราก็เอามาปรับใช้ ขอบคุณมากเลยนะคะ สถาบันพัฒนา ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ